บทที่หก โรคลม โรคลมที่กล่าวไว้ในคัมภีร์แพทย์แผนโบราณนี้ กล่าวถึงประเภทลมบังเกิดโทษ อาการและการใช้ยารักษา ซึ่งกล่าวรายละเอียดไว้ในคัมภีร์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คัมภีร์ชวดาร กล่าวถึง ในคัมภีร์นี้กล่าวถึงลมที่บังเกิดโทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย จะเกิดสรรพโรคต่างๆ ก็อาศัยโลหิตและลมบังเกิดโทษให้ถึงตาย เป็นอันมากนั้น เพราะแพทย์มิได้กำหนดรู้อุปมา เหมือนนายเรือ อันประมาทในท้องมหาสมุทร ลมพัดให้เรือแตกอับปางก็เป็นเหยื่อแก่มัจฉาเป็นอันมาก ลมที่ให้โทษแก่มนุษย์คือ หนึ่ง ลมอุทธังคมาวาตา พัดขึ้นเบื้องบน ตั้งแต่เหนือสะดือถึงศีรษะ สอง ลมอโทคมาวาตา พัดลงเบื้องต่ำ ตั้งแต่ใต้สะดือถึงปลายเท้า หากลมทั้งสองระคนกันเข้าเมื่อใด โลหิตนั้นร้อนประดุจกันกับไฟ อันเกิดได้วันละร้อยวันละพันหน อาการสามสิบสองก็พิกล จากโรคที่อยู่ใต้เตโชธาตุก็ไม่ปกติ เหตุที่ลมทั้งสองระคนกันได้ ให้โทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย ก็เพราะมนุษย์ทั้งหลายได้บริโภคอาหารมิได้เสมอตามปกติ คือ บางจำพวกมากกว่าอิ่ม คือ กินมากไป บางจำพวก ดิบ เน่า บูด หยาบ น้อยยิ่งนัก บางจำพวก ล่วงผิดเวลา อยากเนื้อผู้อื่นยิ่งนัก อาการแปดจำพวกนี้ เป็นอาหารให้โทษ ใช่แต่เท่านั้น บุคคลบางจำพวกถูกร้อนมากและถูกเย็นมาก เพราะเหตุดังกล่าวนี้ ลมอโทคมาวาตาจึงพัดขึ้นไปหาลมอุทธังคมาวาตา บางทีลมอุทธังคมาวาตาจึงพัดให้โลหิตเป็นฟอง อาการสามสิบสองนี้จึงเคลื่อนจากที่อยู่ ลมเกิดขึ้นในทิศเบื้องต่ำ คือ ลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาต ลมทั้งสองนี้บังเกิดแต่ปลายแม่เท้าไปตราบเท่าเบื้องบน ทำให้หวาดหวั่นไปทั่วทั้งหก สรีระกาย ย่อมถึงแก่พินาศเป็นอันมาก ลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาตทั้งสองนี้เป็นที่ตั้งแห่งฐานลมทั้งหลาย บังเกิดขึ้นได้วันละร้อยวันละพันครั้ง ถ้าลมทั้งสองนี้ระคนกันแล้วเมื่อใด รักษาเยียวยายากนัก เพราะอาศัยลมอันหนึ่ง ชื่อหทัยวาตะ เกิดขึ้นในน้ำเลี้ยงหัวใจ บุคคลใดจะตาย ลมหทัยวาตะก็เกิดขึ้นในขณะนั้น ลมมีพิษมากหกจำพวกดังนี้ หนึ่ง ลมกาลสิงคลี จับให้หน้าเขียว ขอบตาเขียว บางทีจับให้ใจสั่น บางทีให้ถอนหายใจ ฮึดฮือ บางทีดิ้นดุจปลาถูกตี ให้ผุดเป็นวงดำ เป็นวงเขียว วงเหลือง เท่าใบพุทรา เท่าแว่นน้ำอ้อยงบ กำหนดสามวัน สอง ลมชิวหาสดม เมื่อแรกให้หาวเรอและให้เหียน ขากรรไกรแข็ง อ้าขบมิลง ให้แน่นิ่งไปไม่รู้สึกตัว ปลุกมิตื่น กำหนดสามวันถึงเจ็ดวัน สาม ลมมหาสดม เมื่อจับให้หาวนอนเป็นกำลัง ให้หวาดหวั่นไหวอยู่แต่ในใจ ให้นอนนิ่งแน่ไปไม่รู้สึกกายเลย สี่ ลมทักขิณโรธ เป็นไข้อันใดอันใดอยู่ก่อน แล้วจับเท้าเย็นมือเย็นตามัว ห้ามมิให้วางยาผาย ดิ้นรนหยุดอยู่มิได้ เจรจามิได้ ลิ้นกระด้างคางแข็ง แก้จงดี ลมในกองไข้ ห้า ลมตติยาวิโรธ เมื่อจับให้มือเท้าเย็น ให้ลูกกลิ้งอยู่ในท้อง ให้จุก ร้องเหมือนสัตว์ตอด สัตว์กัด บางทีปวดแต่แม่เท้า ขึ้นมาถึงหัวใจ นิ่งแน่ไป ดุจดังงูพิษเห่า หก ลมอีงุ้มอีแอ่น เมื่อล้มไข้เหมือนสันนิบาต เมื่อจับอีงุ้ม งอไปข้างหน้า อีแอ่นก็แหงนหงาย งอไปข้างหลัง ท่าลั่น เสียงดัง เพาะเมื่อใด ก็ตายเมื่อนั้น ลมมีพิษหกจำพวก หนึ่ง ลมอินทรธนู เมื่อจับไข้เหมือนรากสาด เป็นวงล้อมสะดือดำ สะดือแดง สะดือเขียว สะดือเหลือง เท่าวงน้ำอ้อยงบ แต่ชายโครงตลอดจนหน้าผาก พิษนั้นก็อื้ออึงคะนึงอยู่แต่ในใจ ดังผีเข้าอยู่ ถ้าผู้หญิงเป็นซ้าย ผู้ชายเป็นขวา อาการตัดลมในกองไข้ สอง ลมกุมพันธยักษ์ ถ้าล้มไข้ดุจดังสันนิบาต เมื่อจับให้ชักมือชักเท้างอ มิได้สติสมปฤดี เรียกไม่รู้สึกตัวเลย กำหนด สิบเอ็ด วัน ลมในกองไข้ ลมอัสมุขี เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ให้ดิ้นร้องไป แล้วชักแน่นิ่งไปไม่สมปฤดี ลมปากม้า สี่ ลมราทยักษ์ บาทยักษ์ เมื่อล้มไข้ ลงดุจดังสันนิบาต เมื่อจับให้กำมือกำเท้าลิ้นกระด้างคางแข็งกำหนด สิบเอ็ด วัน ลมในกองไข้ ห้า ลมบาทจิต เมื่อล้มไข้ลงดุจดังสันนิบาตแรกจับให้ละเมอเพ้อพก ว่านั่นว่านี่ กระทำการดุจปีศาจเข้าสิงอยู่ บางทีว่าบ้าสันนิบาต เหตุเพราะจิตระส่ำระสาย กำหนด สิบเอ็ด วัน หก ลมพุทธยักษ์ จับชักกระสับกระส่าย ให้ขบฟัน เหลือกตา กำมือ เท้างอ ปากเบี้ยว ตาแหก แยกแข้ง แยกขา ไม่มีสติสมปฤดี ลมหกจำพวกนี้เยียวยายากนัก เป็นปัจฉิมที่สุดโรค ให้ตรวจดูทางทวารหนัก ทวารเบา ถ้ายังอุ่นอยู่ ให้แก้ไขต่อไป อนึ่ง เอานิ้วกดลงแล้วยกขึ้นดู หาโลหิตมิได้ รอยนิ้วกดแล้วยกขึ้นไป เป็นรอยเขียวซีด อาการหนักมาก อาการตัด อนึ่ง ในคัมภีร์มหาโชตรัตน์และคัมภีร์มหาชัยรัตน์กล่าวไว้ว่า โลหิตให้โทษแก่สตรีคลอดบุตร และชายต้องบาดแผล โลหิตตีขึ้น ให้ถึงแก่กรรมตายเป็นอันมาก โลหิตทำพิษตีขึ้น ดังนี้ ในคัมภีร์ชวดาร ว่าแต่กำลังโลหิต โลหิตก็มิให้โทษ อนึ่ง ให้พิจารณาว่าลมเกิดณที่ใด ถ้าเกิดในเส้น ในเนื้อและโลหิต กระดูก ผิวหนัง และหัวใจ จึงพิจารณาลมนั้นก่อน แล้วจึงพิจารณายาที่รักษาต่อไป ให้ประกอบยารักษาตามอาการนั้นๆ ลมพิเศษ ลมทั่วไป หนึ่ง ลมปฐวีกำเริบ ลมพัดอาโปธาตุเป็นฟองสำแดงโทษ บวมทุกสถาน สอง ลมพัดในลำไส้ ให้เป็นลูกกลิ้งอยู่ในท้อง ให้จุกอกเสียดแทงตามชายโครงทั่วสะพางกาย และเสียดหัวใจ กลิ้งขึ้นกลิ้งลง สาม ลมเข้าในลำไส้ใหญ่และลำไส้น้อย มักให้ชักมือกำ ชักเท้า ตัวแข็งงอ จะบีบเข้าก็มิได้ จับสิ่งอันใดก็มิได้ สมมุติว่าลมตะคริว สี่ ลมบาทาทึบ ทั้งสลบทั้งลงทั้งอาเจียน มิรู้ว่าสันนิบาตสองคลอง ให้มือเขียว หน้าเขียว ให้ชักมิรู้ว่าป่วง ให้ลงกำหนดสามวัน ห้า ลมพานไส้ อาการให้อาเจียน ให้จุกอก ถ้าเป็นถึงเจ็ดเดือน มันเป็นตัวเสียด อยู่ซี่โครงข้างซ้าย ให้ผอมเหลือง พอใจอยากของดิบคาว ครั้นถึงสามปีจะตาย หก ลมสูบพิษในลำไส้ ให้วิงเวียน อาเจียน จุกอก ให้ปากหวานและเปรี้ยว ถ้าเป็นแก่บุคคลผู้ใด นานเข้ากลายเป็นตัว เข้าเสียดชายโครงข้างซ้าย ครั้นนานหนักเข้าให้ผอมเหลือง เจ็ด ลมตุลาราก มักเกิดแต่คอหอย ให้เหม็นคาวคอ ถ่มน้ำลายอยู่บ่อยๆ จะหายใจให้ขัดอก ถ้าเกิดแก่บุคคลผู้ใดได้ห้าเดือน เสียตาจึงหาย แปด ลมกระษัยจุกอก มักกลายเป็นบิดและโลหิตและเสมหะ เก้า ลมกำเดา ให้วิงเวียนจักษุลาย จักษุมืด จักษุฝ้าและขาว ให้ศีรษะหนักซุนไป และเจ็บศีรษะ เจ็บตา โทษลมระคน กำเดา สิบ ลมผูกธาตุให้เป็นพรรดึก ครั้นนานไปก็กลายเป็นเสมหะ กลัดเข้าให้ผอมแห้ง กายเหลือง ครั้นต่อไปนานก็กลายเป็นหอบ ไอ กินนมมิได้ อาโปธาตุกำเริบ ทำให้บวม แพทย์มิรู้ว่าเป็นริดสีดวง ยารักษาลมที่สำคัญ ยาแก้ลม หนึ่ง ยาจิตรารมณ์ สอง ยากล่อมอารมณ์ สาม ยาวาตาพินาศ สี่ ยาเขียวประทานพิษ ห้า ยาชุมนุมวายโย หก ยามหาสมมิตรใหญ่ เจ็ด ยาหอมสรรพคุณ แปด ยาสมมิตรน้อย เก้า ยานัทธนูกากะ สิบ ยาประสะการบูร